วันนี้นะครับ
ว่า
มีเด็กฝึกงานของผม ใช่คุณหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่เขา ส่วนคนนี้ไม่ใช่ครับหน้าแก่เกินไปไม่ใช่เด็กฝึกงาน เขาคือคนนี้ จะกลับบ้านแล้ว ทำยอดวิวของคลิปวิดีโอใน TikTok นี่พุ่งกระฉูดแซงเด็กฝึกงานคนอื่นๆทั่วไปไม่เหมือนกับคนอื่นที่แบบว่าได้ยอดวิวน้อยคนนี้ได้ยอดวิวเยอะสุดเห็นได้ข่าวมาว่าวันนี้จะทะลุสองแสนแล้วอะคนเนี้ย แต่ว่ามาฝึกงานครบสองเดือนแล้วจะกลับบ้านนครศรีธรรมราช
อาจารย์หนูมาอยู่สี่เดือนแล้ว
อ๋อสี่เดือนสี่เดือนอกหักได้ข่าวว่ามีมีการอกหักเกิดขึ้นด้วยที่กรุงเทพตอนที่มาฝึกงานก็ผมก็เชื่อนะว่า รักแท้แพ้ใกล้ชิด ระยะทางมันก็อาจจะทำให้เป็นอุปสรรคสำหรับความรักได้ตอนนี้เนี่ย เขาโสดแต่ตอนก่อนที่เขามาเขาไม่โสดแต่เขาจะกลับไปด้วยความโสดอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสี่ สิบสี่มีนาคมหกเจ็ดนะก็จะกลับบ้านแล้วมาฝึกงานสี่เดือน ก็คืออย่างนี้ผมจะบอกว่า ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะ ก็จะไปคาเฟ่ที่เขาเนี่ยยังไม่เคยไป แต่ไม่รู้เขาจะว่างวะนะแต่ว่าจะพาไปคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งก่อนเดี๋ยวเพราะกลับไปนครแล้วอาจจะไม่เจอคาเฟ่ที่นี่ไงเหมือนเหมือนมาฝึกงานกรุงเทพก็เหมือนได้มาเที่ยวอ่ะก็เลยกะว่าเดี๋ยวต้องไปพาไปคาเฟ่อีกสักคาเฟ่หนึ่ง ตอนนี้ผมเนี่ยมีเรื่องในใจอยากจะบอกเขาแต่ก็บอกผ่านคนดูไปเลยแล้วกัน เผื่อจะเจอเพื่อนฝูงเจอฟงเจอแฟนอะไรเขาในอนาคตด้วยคืออยากจะบอกงี้ ว่าการที่เขามาฝึกงานก็เหมือนได้มาพักผ่อนได้มาเที่ยวหลังเรียนจบ และจริงๆแล้วชีวิตของคนเราเวลาเรียนจบบัญชีมานะบางทีเราอาจจะเลือกเรียนบัญชีด้วยสาเหตุต่างๆนานาบางคนก็เลือกแบบมึนๆไม่รู้จะเรียนอะไรเป็นผู้หญิง ไม่เรียนพยาบาลก็เรียนบัญชีอะไรประมาณนี้นะ แต่จริงๆแล้วที่บ้านมีธุรกิจ อาจจะมีธุรกิจที่บ้านหรือเรียนจบไปแล้วก็ไม่ได้ทำในสายที่เรียนแต่ว่าไปทำธุรกิจที่บ้านก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ทุกคนไม่จำเป็นต้องจบบัญชีแล้วเป็นนักบัญชีไงแต่ผมกำลังจะบอกเขาว่าเนี่ยมาฝึกงานบัญชีในสำนักงานบัญชีแล้วเขาก็ทำงานได้นะ แต่เขาจะกลับไปอยู่ในสวนครับได้ข่าวว่าสวนทุเรียนด้วยคือผมกำลังมองว่าเฮ้ยคุณไหนๆคุณก็มาเรียนบัญชีแล้วทำไมคุณไม่แบบไม่หางานทำในกรุงเทพหาประสบการณ์ชีวิตอีกสักปีสองปีคือบ้านอ่ะคุณได้กลับแน่ แต่ทำไมคุณจะต้องรีบรีบปิดประตูแล้วอยู่ในบ้าน จนอายุแก่แล้วตายไปเลยอะไรประมาณนี้คุณอาจจะใช้ชีวิตในกรุงเทพไม่จำเป็นต้องทำงานที่เยลโล่ก็ได้นะไปหางานในกรุงเทพทำที่นี่อยากทำนะแถวนี้มีคาเฟ่เยอะเอาไปทำงานเป็นพนักงานบัญชีแถวนี้แล้วกัน พักเที่ยงก็อาจจะมากินกาแฟที่ร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยเปลี่ยนงานไปหาประสบการณ์ชีวิตได้ความรู้ด้วยได้เงินด้วยได้พักผ่อนด้วยได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยไงไหนๆมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดรีบกลับไปมันเสียโอกาสเพราะยังไงคุณก็ได้อยู่บ้านตลอดชีวิตอยู่แล้วอะอยู่ในสวนอะ ไปหาเพื่อนใหม่ไปหาแฟนอาจจะเจอแฟนที่กรุงเทพก็ได้หนุ่มกรุงเทพหน้าตาดีหลายคนนะ นะไม่เชื่อคุณดูหน้าตานี้นี่ก็หนุ่มกรุงเทพก่อนหน้าตาเขาเนี่ยนะไม่ใช่เป็นแบบนี้นะหน้าตาเขาไม่ใช่แบบนี้แต่ว่าพอมาอยู่กรุงเทพหน้าตาเขาเป็นแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยคนคนมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามภูมิภาคเลยนะพอเข้ากรุงเทพก็ดูแต่งตัวสิ่งแวดล้อมมันทำให้ปรับตัวไง อ่ะทำไมคุณถึงจะกลับแล้วล่ะคุณมาฝึกงานสี่เดือนแล้วทำไมรีบกลับทำไมรีบกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในสวนแล้วไหนบอกสิ
ไม่หนูไม่ได้อยากจะกลับไปใช้ชีวิตในสวนอาจารย์คือแบบ
อ้าว
ฝึกเสร็จแล้วไปตั้งตัวก่อน
ออกไปตั้งตัวคืออะไร
ใช่ยังสับสนกับตัวเองอยู่
อ๋อผมก็สับสนกับคุณอยู่นะเนี่ยตอนนี้ <laughs> จบอ่าโอเคโอเคผมจะกลับมาถามเหตุผลคุณแล้วกันตอนแรกว่าจะไม่ถามแล้วอ่ะเหตุผลของคุณคืออะไรนะ สับสนกับตัวเองอยู่ว่าอ่ะว่า
หนูว่าสับสนกับตัวเองอยู่กับความคิดว่าหนูอะอยากกลับไปอยู่บ้าน
อืม
แบบหนูอะเป็นคนติดบ้านไงอาจารย์
ติดบ้านนะ
ใช่
เออเออ
แล้วคือแบบ หนูก็คิดอยู่แหละว่าถ้าแบบหนูอยากมาตั้งตัวกรุงเทพอะหนูก็ขึ้นมากรุงเทพเหมือนเดิมนั่นแหละ
คุณจะมาตั้งตัวกรุงเทพเลยเหรอ
ไม่ได้มาตั้งตัวกรุงเทพอาจารย์
แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้ก็พูดว่าตั้งตัวป่ะเออตั้งตัวคุณบอกจะมาตั้งตัวไง
กำลังสับสนกับความคิดตัวเองไงถ้าแบบมันไม่มีงานทำจริงๆแถวบ้านอะ
เออมีไหมแถวบ้าน
มีอยู่นะอาจารย์แต่คือแบบเงินเดือนมันไม่ได้สูงแต่แบบสำหรับหนูอะมาอยู่กรุงเทพแบบ
อ๋อโอเค
เงินเดือนก็แบบเริ่มต้นหมื่นห้าประมาณนั้นแล้วก็คือแบบค่าครองชีพกรุงเทพมันสูง
อ่าอ่า
หนูมาอยู่แล้วหนูเป็นคนใช้จ่ายเยอะด้วยก็ไม่เหลือ
ใช้จ่ายเยอะกินเยอะคุณดูผมดูแล้วที่ใช้จ่ายเยอะคือกินเยอะตัวแต่งตัวไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่หรอกอาศัยเน้นกินมากกว่า อ่ะ
ใช่อาจารย์หนูว่าค่าครองชีพกรุงเทพมันสูงไงประเด็นหลักหนูอะ
อ่าแล้วยังไงแล้วกลับไปที่บ้านไปตั้งตัวยังไงอ่ะ อ๋อที่บ้านค่าครองชีพต่ำ
ก็ ใช่ค่าใช้จ่ายมันไม่เยอะเหมือนตอนหนูอยู่กรุงเทพไงอาจารย์
แต่ว่าประสบการณ์มุมมอง คุณอ่ะมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะเพราะในกรุงเทพมันมีความหลากหลายใช่ไหมเวลาคุณเดินไปไหนมาไหนคนก็หลากหลาย
ใช่ ใช่ค่ะ
คนพูดทั้งจีนไทย ใต้ อีสานเหนือนะมีเยอะถูกป่ะแต่ถ้าเกิดคุณกลับไปอยู่ในจุดเดิมของคุณคุณก็จะเจอแต่คนกลุ่มเดิมมุมมองคุณก็อาจจะ ไม่กว้างมากแต่ถ้าเกิดคุณมาใช้ชีวิตในกรุงเทพแม้
ใช่
อันนี้นะผมนะแม้ได้รายได้น้อย ลำบากแต่อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตลำบากมันเป็นยังไงชีวิตที่พ่อแม่ไม่ได้มาอุ้มชูไม่ได้มาพยุงอะไรเราเราจะต้องดิ้นรนเองเนี่ย มันเป็นรสชาติอย่างหนึ่งของชีวิตนะมันไม่ใช่แค่เพียงความสุขอย่างเดียวผมว่าไอ้ความทุกข์จริงๆแล้วมันก็เป็นรสชาติเพราะว่าถ้าเกิดชีวิตคุณมีแต่ความสุขอ่ะ มันก็กลายเป็นความไม่สุขแล้วสรุปแล้วคุณคิดว่าคุณจะยังไงต่อกลับไปที่บ้านไปตั้งตัวก่อนไปตั้งหลัก
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วค่อยคิดว่าจะทำงานแถวบ้านดีไหมหรือจะมากรุงเทพอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ขอกลับบ้านไปก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลับบ้านไปนี่คือ ไปไปอยู่จุดไหนถึงจะคิดออกอยู่ในสวนทุเรียนไหม หรือยังไง หรือไปเจอเพื่อนไปเจอครอบครัวไปปรึกษา
ใช่กลับไปปรึกษากับครอบครัวก่อนค่ะ
อืม และก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็ในอนาคตเขาอาจจะกลับมาที่กรุงเทพก็ได้ ถ้าเกิดเขากลับมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัดคลิปเขาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
แต่เชื่อว่ายอดพุ่งทะลุเกิน สองแสน แน่นอนสำหรับคลิปที่เขาเพิ่งลงไป อะ
ฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะ ฝากติดตาม